แต่จุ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 เอ้ยแต่จุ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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม ยก หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสาม ยก หนึ่งสองสามไอ้ลูกสูง เย้
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
ครับครับครับสวยครับสวย ครับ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 เสียง ครับ ครับ เอ้ยมาเลยมาเลย
ไปลุกขึ้น
มาภาพไปออกกำลังกายมา มา
มาแม่สิพาไปซ้อม ออกงานใหญ่ งานใหญ่ใหญ่ใหญ่นานละทึกระทึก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 
มาเก็บเอาเฮ้ยลืมหมวกไปนี่ไหม เดี๋ยว เอา
ในมือหนูถืออะไรครับสเก็ตบอร์ดนะคะ ในมือถือสเก็ตบอร์ด
เดี๋ยวไปเอาหมวกก่อนลืมหมวก
พาไปออกกำลังกาย อุปกรณ์กีฬานะคะ ดาว เฮ้ย ดาวเฮ็ดเป็นบ่จังสิ โอ้ย สมุนกระไร ไปถือไป วันนี้เราจะไปซ้อม วันนี้จะไปซ้อมเล่นสเก็ตบอร์ดครับผม ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าน้องดาวจะได้ไปเปิดงานกีฬา ต้องไปซ้อมค่ะซ้อมเปิดงาน มา มาเลยมา ยัง ประจำตำแหน่งครับนักกีฬา ประจำตำแหน่งครับโอเคไหมครับ ถ้าใครไปถึงเส้นชัยนะครับ เราจะมีรางวัลให้เป็นแตงโมหวานๆหนึ่งตะกร้า แต่จุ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 เอ้ยแต่จุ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  จุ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  จุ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  หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป เร็ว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 เฮ้ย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 อย่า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 เฮ้ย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  เก่งมากครับเก่งมากท่านผู้ชมให้รางวัลครับ แต่แต่จุแต่จุแต่จุเฮ้ยแต่จุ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 เฮ้ยจุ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 แต่แต่จุแต่จุจุจุเฮ้ยจุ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 เฮ้ย เอาจุแต่แต่จุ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 เฮ้ยจุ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 เฮ้ยจุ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 เฮ้ยจุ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 แต่แต่จุแต่จุแต่จุเฮ้ยแต่จุแต่จุแต่จุเฮ้ยแต่จุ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 เฮ้ยเฮ้ยจุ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 เฮ้ยแต่จุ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 เฮ้ยแต่จุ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 เฮ้ยจุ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 แต่จุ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  เร็ว สูง แต่จุจุเฮ้ยจุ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 เฮ้ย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  ดำมาเยอะแต่แต่จุแต่แต่จุแต่จุแต่จุเฮ้ยแต่จุแต่จุเฮ้ยแต่จุแต่จุแต่จุแต่แต่จุแต่จุแต่จุ จุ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  แต่จุแต่จุแต่จุแต่แต่จุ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 เฮ้ยเฮ้ยจุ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 เฮ้ยจุจุจุจุจุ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 เฮ้ยจุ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 โอ้งานดีปานนี่ก็มีรางวัล เอ้าจุจุเฮ้ยจุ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 กระเล็จุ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 กระเล็จุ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 เฮ้ยจุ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 เฮ้ยจุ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 กระเล็จุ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 เฮ้ยจุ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  ท่าแรกผ่านไปต่อไปเราจะเป็นท่าสวนสนามสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวรอเล่นตอนจบโชว์ปิดท้ายเพราะว่า ท่านจะหาชมที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากดาวมงคลเอายกขาออกได้ ยกขาออกได้อ้าวหนึ่งสองยก หนึ่งสองยก หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยก 1 2 3ยก สูง1 2 3ยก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  เฮ้ยเฮ้ยยกขังไหม โอ้ยดาว ยก1 2 3ยก1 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 2 3ยก โอ้หนูเก่งมากเลยครับอ้วน เก่งที่สุดใน3โลกเลยมาไหนนั่งแอบแป๊วดิแม่จะสั่งได้ไหม พอเดินสวนสนามเสร็จนั่งลง นั่งลงครับนั่งลง นั่งลงนั่งลงดีๆ นั่งลง นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลง อย่ามาเลื่อยมันถอยนั่งลง นั่งลงครับไหนแอปเปิลสูงสูงสวย1 2 1 2 3 1 2แม่จะสั่งได้ไหม1 2 3แอปเปิลสูง เย้ ให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัลคนเก่งอยู่ เก่งไรเอาไหมเอาไหมนั่งลง ไหนนั่งลงยังไงเอาเคลียร์พื้นที่ตัวเองนั่งลง นั่งลง โอเคนั่งลงครับ นั่งลงครับฟังคำสั่งแม่นะครับนั่งลงครับ อ้วนครับเดี๋ยวทำดีมีรางวัลครับนั่งลง นั่งลงครับทำดีมีรางวัลนะครับ อ้าว1 2 3เว้ย ทำดีมีรางวัลครับผม แค่นี้ก็ผ่านแล้วไปเก็บอุปกรณ์กลับบ้านก่อน มา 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 นายมา มา มา มาเร็ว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 เข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมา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 ลุกจุดจุดเฮ้ยจุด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 เฮ้ยจุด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 เฮ้ยจุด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 เฮ้ยจุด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 เฮ้ยจุดจุดจุดเฮ้ย เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 เฮ้ยฮึบ เฮ้ยบอลเขาฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ มา ดัน
ติดแม่ติดติดหมุน <laughs> ช่วยช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อย
ถอยก่อนมาหนึ่งสองฮึบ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 เร็ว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 
โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งให้รางวัลหน่อยแม่หอมแก้มจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยสองจุ๊บหน่อย โอเคเอาเก็บของด้วยเก็บของด้วย
เก็บสเก็ตบอร์ดเข้าบ้านน้ำ ไป เร็ว มา
<laughs> มองหน้ามองหลังเลยมองหน้ามองหลังแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เข้าบ้านเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะ
งานนี้นะครับซ้อมนะครับ
ซ้อมนะคะเดี๋ยวไปดูวันเอาจริงนะคะว่าจะเด็ดขนาดไหนรอชมนะคะอย่าลืมอย่าพลาดกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ ครับกัน สวัสดีครับ เก็บ มา มา เอาไปเก็บที่เดิมมา จากที่ไหนเก็บที่นั่นครับ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเท สุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ